ในฐานะในบทบาทของมหาลัยราชภัฏภูเก็ตซึ่งเป็นมหาลัยเพื่อท้องถิ่น คณะวิทยาการจัดการนั้นก็จะเข้าไปเป็น กลไกหนึ่งนะคะที่จะให้การพัฒนาท้องถิ่นนั้นเนี่ยมีความทันสมัย นะคะโดยมีการนำนวัตกรรมต่างๆเข้ามาใช้การจัดการเรียนการสอนในคณะวิทยาการจัดการนั้นเราไม่ได้ทำภายในห้องเรียนสี่เหลี่ยมเท่านั้นแต่เรายังได้มีการนำไปบูรณาการกับการศึกษาวิจัยการบริการวิชาการและก็การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม นะคะเราทำได้อย่างลงตัวแล้วก็การเรียนรู้ภายในห้องเรียนนั้นถือว่าเป็นส่วนประกอบเป็นองค์หนึ่งที่จะทำให้การเรียนนั้นประสบผลสำเร็จแต่ในขณะเดียวกันการนำพานักศึกษาออกสู่ชุมชน นะคะก็ถือว่าเป็นภารกิจหลักที่ไม่ได้ต่างกันเป็นการบริการวิชาการที่มุ่งไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน
สำหรับโครงการสร้างเครือข่ายนักศึกษาราชภัฏเขตภูมิศาสตร์ภาคใต้นะคะ เราให้นักศึกษาของเราได้เรียนรู้กระบวนการทำงานร่วมกับชุมชน ซึ่งเราเล็งเห็นอย่างหนึ่งว่าคณะของเราคือคณะ Management นะคะ หรือว่าคณะวิทยาการจัดการ ดังนั้นเราจะเรียนรู้เรื่องของชุมชนอย่างไร ให้นักศึกษาสามารถต่อยอดนำไปบริหารจัดการทั้งในเรื่องของการหารายได้นะคะ จุนเจือครอบครัว เราก็เลยค้นพบว่าตัวหนึ่งที่สำคัญเลยในชุมชนท้องถิ่นของจังหวัดภูเก็ตก็คือการนำผ้าปาเต๊ะนะคะมาเพ้นท์นะคะแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวผลิตภัณฑ์ จากผ้าราคา100 200 บาท ก็เพิ่มมาเป็นมูลค่าพันเกือบ 2,000 บาท ซึ่งเราได้ภูมิปัญญานะคะของท้องถิ่นคนสำคัญเลยนะคะ ก็คือป้าหนุ่ย ซึ่งทุกคนจะรู้จักในนามป้าหนุ่ยสิเรนะคะ ก็คือพื้นที่ของสิเร
ป้าหนุ่ยเป็นคนในพื้นที่เกาะสิเหร่โดยกำเนิดนะคะเปิดร้านอาหารเนี่ยค่ะขายซีฟู้ดทั่วไปเลยค่ะเมื่อก่อนแพมันเยอะนะป้าขายพวกแพมาก่อนทีนี้ก็ค่อยปรับเปลี่ยนมามีเมี่ยงปลากระพง นะคะยำบัวบานแล้วก็ส้มตำทอดกรอบไอ้ตรงนี้3อย่างนี้โดยมากแขกก็จะชอบ เมื่อก่อนจะมีพัฒนาสังคม 40 เขาจะเข้ามา เขาต้องการหาแม่บ้านที่ไม่มีอะไรทำกันอย่างเงี้ยมารวมกลุ่มกัน รวมกลุ่มเมื่อนั้นได้ 15 คนถึง 20 คนจะได้กลุ่มหนึ่งนะคะ เรียนก็ 20 ชั่วโมง นะคะถึงสำเร็จ ตรงนี้ได้ มันเป็นผ้าของอินโดนะเนี่ย ผ้านี้มันจะมีมาลายมันจะไม่เหมือนกัน ทีนี้เรามาลงมาให้สี สีต้องให้ติดและไม่ออกด้วยนะคะ แล้วทีนี้ผ้าเราต้องไปเลือกเอง ถ้ามีสองอย่างมันจะไม่ซับน้ำด้วยซับน้ำอย่างเงี้ยนะคะเราต้องใช้ซับน้ำ สีเราถึงจะเข้าเนื้อผ้าได้ดี คือเพิ่มมูลค่าเนาะถ้ามีสีสันอย่างนี้ไปถูกแสง ไฟอะไรมันจะดู มันอัพขึ้นมานะคะมันดูดีขึ้นมาราคามันก็เพิ่มเนื้อผ้าเราต้องคัดอยู่แล้วล่ะเป็นผ้าฝ้ายอยู่แล้วเนี่ย เพราะผ้าบางทีมันลงสีไม่ติด ถ้าเป็นผ้าลื่นเนี่ย สีมันจะไม่เข้าเนื้อผ้าถ้าสีมันจะหลุดทันทีโอ้ลายนี้มันเราก็ต้องดูว่ามันมีจุดหนึ่งที่มีช่วง ที่เขาทำคือดอกมันจะ การันตีอยู่อย่างนี้เราจะไม่เลยไปไหนเราทำเฉพาะช่วงที่เราจะไว้ด้านหน้าเราตัดแล้วมันไม่ได้ไว้ที่ด้านหลังก็ไว้ด้านหน้าอย่างเดียวสีที่เราจะลงกับผ้าชิ้นนี้ต้องใช้สีอะไรที่มันจะเข้ากันได้ไหม เราทำดอกทำต้นอะไรเนี่ยจะต้องใช้แบบไหนสีมันต้องใช้สีมันเพชรผสมกาวอยู่แล้วนะคะถ้าเป็นดอกอย่างนี้ กลัวจะเลอะออกมานอกผ้า เราใช้สีนี่กันเลย กันขอบมันไว้ก่อน กันขอบดอกไว้ว่าเราแค่ไหนเอาแค่นั้นไว้ก่อน ง่ายที่สุดก็ต้องใจเย็นนะ ต้องใช้สมาธินิดนึง ยังตอนนี้ก็ยังไม่ใช่มืออาชีพเนาะ ตอนนี้ก็ไม่ใช่เพราะว่าผ้ามันจะเปลี่ยนมา เรื่อยมาให้เราศึกษาเรื่อยเพราะไอ้นี้มันไม่มีโรงเรียนไง มันไม่จบ ถ้าเป็นโรงเรียนมันจะจบใช่ไหมไอ้นี่เรามันไม่จบผ้าลายมันจะตีเข้ามาเรื่อย ให้เราศึกษาอยู่เรื่อยว่า นอกจากเราจะหยุดทำถึงจะนั่นนะ มาทำผ้านี่รู้สึกว่ามันได้ศึกษานะ มันได้ความรู้ให้เราที่ว่ายิ่งมีอายุขึ้นเนี่ยมันยิ่งลงไปไหนไม่ค่อยไหวใช่ไหมเราก็ได้ตรงนี้มาเหมือนกับมาแลกเปลี่ยนเรา เราไปไหนไม่ได้เราก็ยังมีโอกาสที่จะทำอะไรได้นะเราก็ทำแล้วมันก็ ใช้ได้ด้วย ความชอบเลยความชอบความรักเลยเหมือนศิลปะกันนี่พวกนี้ มันชอบให้เรามานั่งดูนั่ง ทำเนี่ยพอทำแล้วไม่ค่อยจะไปไหนนะไม่ค่อยจะลุกเข้าน้ำไม่ค่อยกินนะ จริงพอทำแล้วมันไม่อยากจะลุกอ่ะอยากจะรู้ว่าโอ้มันทำเรื่องนี้ เนี่ยมันเหมือนกับ มันสิ่งที่ให้เรา ดึงดูดใจเราอะคำว่าเหนื่อยมันเหนื่อยทุกอย่างเลยเนาะแต่ถ้าเหนื่อยแล้วมันมีความสุขเราก็อยากจะทำมัน ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติเนาะตั้งอาจารย์ก็ให้ โอกาสเข้ามานะคะให้มาช่วยเนี่ยป้าก็ยินดีเพราะป้าทำด้วย ราชภัฏก็ประมาณ10 ปีใช่ไหม อาจารย์ก็ให้เกียรติมานะ
ต้องบอกว่ามันเป็นของท้องถิ่นเราว่าเราควรจะสืบกันไว้นะคะแล้วก็ไม่ว่าหญิงหรือชายก็สามารถที่จะทำเรื่องของผลิตภัณฑ์เหล่านี้ในการต่อยอดสิ่งต่างๆในชีวิตได้อีกเยอะเลยก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่คุ้มค่านะถ้าในแง่ของผู้จัดก็คือลงทุนแล้วมันคุ้มอะค่ะมันได้หลายอย่างตั้งต้นเลยก็คือให้สโมสรนักศึกษาลงไปพื้นที่เองอาจารย์ไม่ได้ลงนะคะเพราะอาจารย์เป็นการฝึกให้เขาได้ดีลงานกันก็เปลี่ยนจากการลงชุมชนเป็นเอาป้าหนุ่ยเนี่ยค่ะคนในชุมชนมาสอนที่นี่แทนในพื้นที่ของเราดังนั้นเราก็เลยเกิดกิจกรรมนะคะการให้สโมสรนักศึกษาเรียนรู้นะคะแล้วก็สร้างเครือข่ายไปในตัวนะคะเป็นการเรียนรู้กระบวนการทำงานร่วมกับชุมชนเนื่องจากว่ากลุ่มผลิตภัณฑ์ตัวนี้เราสามารถนำผ้าที่เด็กๆวันนี้ค่ะได้มีการเพ้นท์เนี่ยไปทำต่อยอดในแง่ของกิจกรรม พัฒนานักศึกษาของเราได้อีกคือในโครงการของนักศึกษาเนี่ยจะมีการประกวดดาวเดือนซึ่งเราก็จะเปลี่ยนคอนเซปต์ในแต่ละปีถูกไหมคะเราก็เลยคิดว่างั้นเป็นการดีเราใช้ผ้าที่นักศึกษา paint จากฝีมือของเขาเอาไปให้ดาวเดือนใช้ในการประกวดอันนี้ก็เป็นการต่อยอดเรื่องของกิจกรรมพอเขาได้นั่งทำเขาเอาไปต่อยอดให้กับครอบครัวเขาได้อีกนะคะก็เป็นการสร้างรายได้สามารถบริหารจัดการผลิตภัณฑ์วันนี้ที่เราต่อยอดให้เขาโดยมีป้าหนุ่ยเนี่ยค่ะเป็นภูมิปัญญามาถ่ายทอดให้กับเด็กๆที่เด็กสามารถเอาสิ่งที่เขาได้รับวันนี้ไปใช้ในการสร้างอาชีพของเขาในอนาคตได้
วันนี้ก็ได้ลงสีเพ้นท์ผ้าค่ะ ชอบนะคะ หนูชอบมาก หนูว่าเป็นการดึงดูดวัฒนธรรมของภูเก็ตของคนภูเก็ตออกมาเยอะเหมือนกันค่ะ
ป้าหนุ่ยก็จะสอนแนะนำให้ทาแบบนี้ให้แบบให้เป็นรูปเป็นร่างค่ะ เหมือนระบายสีแต่ว่าต้องเน้นให้ถูกลายอะค่ะ
ก็สนุกดีค่ะได้ทำในสิ่งที่มันแปลกใหม่ที่เราไม่เคยทำอะค่ะ
วิทยากรค่อนข้างจะเป็นกันเองนะครับ แล้วก็เข้าใจง่ายด้วย สอนทีละโต๊ะทีละโต๊ะพูดทีละโต๊ะไปเลยนี่ผมว่ามันเพลินนะ มันเหมือนแบบใช้เวลาว่างมีประโยชน์นะครับ แต่ว่ามันสร้างรายได้ด้วยสำหรับคนที่แบบว่างงานอยู่ตอนนี้นะครับ
รู้สึกชอบผ้าพื้นเมืองอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าส่วนตัวก็เป็นคนภูเก็ต แล้วก็ผ้าพื้นเมืองมันเป็นผ้าท้องถิ่นของเราด้วยค่ะ ก็เลยรู้สึกมีความภูมิใจค่ะ
ค่ะสำหรับ ป้านะคะ ก็ใจดีมากเลยค่ะ แล้วก็บอกเทคนิคแต่ละขั้นตอนว่าเออลงตรงนี้นะประมาณนี้ค่ะ
ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางคณะวิทยาการนะครับเป็นหลักก่อนเลย แล้วก็ขอบคุณทั้งอาจารย์ทั้งวิทยากรครับแล้วก็ขอบคุณทั้งพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ที่มาช่วยกันครับ
จริงๆมันมีกิจกรรมอยู่ในคลังเนี่ยเยอะเลยตั้งแต่กีฬาหรือว่าประกวดดาวเดือนนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกสถานการณ์ต่างๆเราก็ต้องรอนะคะรอนโยบายหรือประกาศของทางมหาวิทยาลัยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็อาจจะต้องให้เด็กเนี่ยค่ะตั้งสติก่อน ในการที่จะคิดทำโครงการนะอย่างเขายังมีอีกหลายโครงการที่มันยังค้างอยู่ที่มันอยู่ในซีซั่นหน้าก็คือในภาคเรียนที่2ที่จะต้องทำก็ให้ตั้งฐานบนความเขาเรียกว่าความปลอดภัยนะความ safety แล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นการฝึกให้เขาลอง create ชุมชนยังทำงานร่วมกันได้แต่อาจจะเปลี่ยนพื้นที่ก็คือดึงชุมชนเข้ามาหาเรา
ต้องบอกว่าเรามีโครงการอีกหลายโครงการนะคะที่เราจะลงไปทำในขณะนี้เรามีโครงการที่เราเรียกว่าเป็นโครงการยุทธศาสตร์มหาลัยราชภัฏนะคะซึ่งเราเรียกชื่อที่เข้าใจง่ายๆว่าโครงการของท่านองคมนตรีนะคะต้องบอกว่าโครงการนี้ทำให้เราได้มีโอกาสนำคณาจารย์ นะคะหลายหลักสูตรเนี่ยลงไปทำงานตามศาสตร์ที่ตนเองมีความเชี่ยวชาญและถนัดจุดเน้นที่สำคัญที่เราจะต้องไปต่อในอนาคตนั้นเนี่ยคืออะไรที่มีความสำคัญต่อชุมชนและประการที่สำคัญที่สุดก็คือเราคงไม่คิดที่ตัวเราหรือคิดที่มหาลัยราชภัฏหรือคิดที่คณะเราแล้วก็นำสิ่งนั้นไปให้ชุมชนนะคะเราคงต้องไปหาโจทย์ที่แท้จริงกับชุมชน